ออกไปทำงานแล้วนำไม้บรรทัด รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าติดตัวสักอันก็พอ การขีดเส้นและตอกตะปูก็สะดวก ด้านบนยังมีสไลด์ตำแหน่งที่เลื่อนได้สำหรับเจาะรูสกรูตัวผู้ได้อย่างแม่นยำ มันยังเป็นไม้บรรทัดวัดมุมอเนกประสงค์ ด้านบนมีการแบ่งขีดที่คมชัด สามารถยืดหดได้อย่างอิสระ มุมก็สามารถปรับได้อย่างอิสระ การขีดเส้นวัดและทำเครื่องหมายก็แม่นยำและสะดวก ทนทาน เมื่อไม่ใช้งานสามารถพับได้ง่าย พกพาสะดวก
ปัจจุบันช่างไม้ทำตู้ในสถานที่ การทำตู้2ใน1แบบ 5 ช่องง่ายขึ้นเรื่อยๆ ก่อนนี้ต้องขีดเส้นหาตำแหน่งสกรู ยุ่งยาก ตอนนี้มีไม้บรรทัด รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเจาะรู2ใน 1 ด้านบนมีการแบ่งขีดที่คมชัดและสไลด์ตำแหน่งที่เลื่อนได้ ระยะห่างการเจาะรูสามารถปรับได้อย่างอิสระ ใช้มันในการหาตำแหน่งสกรูตัวผู้ สะดวกมาก ด้านบนมีช่องตรงมุม 90 องศา และสเกลมุมเอียง มุม 90 องศาไม่เพียงแต่แม่นยำ ยังสามารถปรับมุมได้หลายระดับ ความยาวการใช้งาน สามารถปรับยืดหดตามความกว้างของตู้ ขีดเส้นและตอกตะปูสามารถตำแหน่งได้อย่างรวดเร็ว เวลาติดตั้งแผ่นหลังตู้ แผ่นและแท่งยังสามารถใช้มันในการกำหนดตำแหน่งและขีดเส้น ออกไปทำงานแล้วนำไม้บรรทัดสักอันก็พอ
ผู้คิดค้นไม้บรรทัด รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้เป็นอัจฉริยะจริงๆ ช่างไม้ทำตู้ในสถานที่ ไม่ว่าจะตอกตะปูหรือขีดเส้นก็สะดวกมาก ก่อนนี้เวลาออกไปทำงานเตรียมไม้บรรทัดสามเหลี่ยม สั้นบ้างยาวบ้าง ไม่เคยพอดี ไม้บรรทัดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้มีเงื่อนไขการยืดหด มีช่องตรงมุม 90 องศา การวัดมุม 90 องศาแม่นยำมาก ความคลาดเคลื่อนน้อย ที่นี่ยังสามารถหาตำแหน่งสกรูตัวผู้ ปัจจุบันหลายคนทำงานไร้รูเจาะ ใช้รูเจาะเล็กสวมสกรูตัวผู้ มันช่วยให้คุณหาตำแหน่งสกรูตัวผู้ได้อย่างรวดเร็ว และยังมีมุมให้ปรับหลายแบบ ใช้งานได้หลากหลาย ฉันใส่ไม้บรรทัดไว้ในตะกร้าสินค้าด้านล่างซ้ายแล้ว
ช่างไม้ทำตู้ในสถานที่ ทุกคนก็เคยประสบปัญหานี้ ปกติทำงานแบกเครื่องมือวัดมากมาย ใช้งานแล้วสั้นบ้างยาวบ้าง ดังนั้นวันนี้ขอแนะนำไม้บรรทัดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสำหรับช่างไม้อเนกประสงค์ ประการแรกความยาวสามารถยืดหดได้อย่างอิสระ มีช่องตรงมุมที่มุมกำหนดตำแหน่งมุม 90 องศาได้มาตรฐาน ทำตู้ไม่ว่าจะตอกตะปูหรือขีดเส้น การใช้งานจะสะดวกยิ่งขึ้น ด้านบนมีปุ่มล็อกอัตโนมัติ ต่อไปอยากวาดกี่องศาก็วาดได้ ข้อมูลการแบ่งขีดใช้งานไม่สึกหรอ ไม่ใช้งานแค่คลายปุ่มก็พับได้ การพกพาจะสะดวกยิ่งขึ้น
คนบางคนในสมอง มีสติปัญญาจริงๆ มาดูการออกแบบนี้กันเลย นี่เป็นไม้บรรทัดสำหรับวัดระยะ ต่อมาได้คิดค้นลูกเลื่อนเล็กๆ เพื่อติดตั้งมือจับประตูตู้ เดิมมีไม้บรรทัดมุมไม้บรรทัดมุมขนาดเล็ก ตอนนี้มีไม้บรรทัดที่สามารถยืดหดได้ อันเดียวก็แทนหลายอันได้ ลูกเลื่อนเล็กๆ ด้านบนสามารถปรับได้อย่างอิสระ เวลาทำงานระบบไม่ใช้ตะปูสองอย่าง ก็สามารถทำรูสกรูได้เป็นชุด ทำรูสกรูหัวใหญ่เป็นชุด ทำงานได้เร็วและได้มาตรฐาน วาดเส้นก็สะดวกมาก มุม 90 องศาทำช่องเสียบสายไม่หลุด ตอนทำตู้ ปรับขนาดได้สะดวกมาก เจาะตะปูก็ไม่หลุด เมื่อไม่ใช้ก็พับเก็บได้ พกพาสะดวกมาก